สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
อุ้ยลืมกินม้า จนเลย
วันนี้ก็เจอกับช่างยันอีกหนึ่งวันนะครับนะ มีเวลาก็จัดให้ FC ทุกๆวันนะครับนะ วันไหนลงบ้างไม่ได้ลงบ้าง ก็ต้องขออภัยนะครับนะ มาอยู่กันในแอปไทยเชดดูเอลอีกเช่นเคยนะครับ จับคู่มาเจอกับคุณตองเก้าเมจินะครับนะ ก็มากับม้าเทียม โอ้โหเมื่อวาน FC บอกว่าขอม้าเทียมตีม้าโยงขวาหรือม้าโยงขวาตีม้าเทียมก็ไม่แน่ใจนะครับ มีอยู่คอมเมนต์หนึ่งนะครับนะ วันนี้ช่างยันก็เลยจัดม้าเทียมไปก่อนแล้วครับนะ โอ้โหเล่นม้าเทียมสู้กับม้าโยงขวาม้าที่เราชอบซะด้วยแต่นี้ก็ปูสามเบี้ยมาตรงกลางก็กินตัดควบเข้าไปเขากินมาสามเบี้ยตรงนี้ก็แทงฝังเข้าไป เอาเขาให้สองให้สองให้สองแบบนี้ยังไม่กินยังไม่กินยังไม่เขี่ยขายโคนนะดันโคนเข้าไป แทงมาอีกไหมโอ้ดันโคนขึ้นมาเอาเรือออกแล้วครับนะเรือออกยึดคลองอ้าวแทงมาอีกแบบนี้โคนเสียหลักแล้วนะครับนะก็ต้องกินสองกินกวบเข้าไปเขากินมาเอามากินเบี้ยตัวไหนดีเอ่ยเบี้ยตัวนี้ดีกว่ากินกวบเข้าไปโอ้นะเอาเบี้ยของเขาเป็นกันหน้าบ้านเราไว้ด้วยนะครับนะ จังหวะนี้เขาดันเบี้ยขึ้นมาผูกไว้เราก็เรือออกไปคลองเจ็ดไว้ก่อนเลยนะยึดคลองไว้ก่อนนะครับ จังหวะนี้เขาหลบขุนหลบขุนก็สงสัยจะต้องเอาเรือออกไปอีกหนึ่งลำนะฮะเอาเรือออกไปอีกหนึ่งตัว ขุนมาติดเรือ แบบนี้จะโดนกักเรือไหมจะโดนกินเรือไหมดูแล้วเรือไปอยู่ก็ไม่มีประโยชน์นะครับนะเดี๋ยวไปโดนบงโดนบังโดนกินเข้านะแย่เลยจังหวะนี้ก็เอาเรือกลับมาก่อนดีกว่านะครับนะแล้วม้าที่ยืนตรงกลางกระดานนี่ก็ดูแล้วโอ้โหมีธงเมแท่นมาแท่นนะเอาม้าถอยกลับมาแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาเบี้ยแทงไม้กลับไปนะครับให้เด้งกลับไปเลย ม้ากลับไปนะเขากลัวนะครับเขารู้ว่าจะต้องโดนแทงนะครับ แล้วก็จะเสียจังหวะนะครับยังไงก็กลับมาก่อนแบบนี้ก็เสริมเข้าไปดันเม็ดขึ้นไปอีกตัวหนึ่ง ก็เบี้ยสองตัวตรงกลางกระดานก็สวยงามนะครับแต่ว่าจะเข้าโจมตียังไงนะครับ เอาเบี้ยแทงเข้าไปก็กินสองโอ้โห แต้มนี้เขาระเบิดด้านซ้ายมือ เขาจะกินเราเข้ามา เรือเขาจะมาซ้อนตีลุกเราไหมเอาขุนมากันไว้ก่อนนะครับนะเขาเบี้ยกินอ๋อเบี้ยกินเราก็กินด้วย แต้มนี้เขาต้องซ้อนเรือนะครับถ้าเขาย่อเรือผมอาจจะต้องเอาเรือมาต่อทิ้งนะครับอ้าวเมื่อเขาไม่ซ้อนเรือก็ จังหวะนี้ก็จะเข้าไป หาเขาบ้างแล้วนะครับนะ ดูแล้ว แต้มนี้เราเอาอะไรดีเอาเบี้ยแทงเม็ดแทงม้าเข้าไปโยนเข้าไปเอาเขาไม่กินเขาจับกินสองเราเอากินเรายังไม่ได้นะครับนะ จังหวะนี้เราก็ เอา เรือมากดขุนให้มันเกิด นะ เกิดเสียวๆนะฮะขุนเขาจะอยู่ลำบากอ้าวเขาหลบไปแล้ว เขาหลบไปแล้วเม็ดตัวนี้ไปไม่ได้ก็กินควบเข้าไปเลย กินควบเข้าไปเอาม้าขึ้นไปยืนแท่นยืนบ่อยืนหลุมนะฮะ เอาขุนหลบไปตาเดิมก็เรือไปกดตาเดิมอีกเหมือนกัน นะมันไม่เหมือนกับตำแหน่งเมื่อกี้นะครับนะโอ้โหแต้มนี้เขาใช้เรือมากดโคนจับสองเอาเรือลำล่างเราขาด เรือลำล่างเราขาดเราก็ต้องผูกไว้ด้วยนะครับแล้วก็ต้องบุกด้วยนะครับเพื่อนๆ FC นะครับนะมีตัวไหนที่จะผูกเรือได้มีม้าตัวนี้ที่จะผูกเรือได้แล้วก็ก้าวเข้าไปนะฮะ ก้าวเข้าไปด้วยนะถ้าก็ใช้ม้ากินตัดมาแต้มนี้เราใช้โคนสกรูมากินเม็ด เรือเราก็ไม่ขาด นะ จังหวะนี้ คู่ต่อสู้ อึ้งไปแล้วนะครับอ้าวมาต่อม้ามาต่อม้าแบบนี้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 ก็ เอาม้า กิน ม้ากินม้า ดีไหมม้ากินม้าดิต้องเอาม้ากินม้ากวบเข้าไป เขาใช้เรือมาก็ใช้ม้าไปอีกนะครับเอาม้าเข้าไปย่ำอีกทีหนึ่ง สวยงามแล้วนะครับสวยงาม แต่นี้เขาดัน ม้าก็หนีแต่นี้ก็เอาเรือสกรูฉีกออกไปของเจ็ดนะฮะโอ้โห เดี๋ยวเราจะไปตีขุนแล้วนะครับ อ้าวเขาแทงกินม้าเราแต้มนี้ก็ม้าแลกม้าได้นะครับเอาเรือตีลุกกินม้าก็ได้นะ แต่เราก็จะเสียม้าเหมือนกันลุกเข้าไปแต้มนี้เรายังไม่อยากให้เสียม้านะฮะถ้าม้าเขาไม่อยู่นี่เขามีโอกาสนะครับมีโอกาสจนสูงนะครับแต้มนี้ม้าแลกม้าก็ได้นะครับแล้วก็กินลุกก็ได้มันก็ได้เหมือนกันหมดนะครับก็กิน เราไม่กินนะครับแต้มนี้นะแต่เราจะกินม้าที่หลังนะครับ ถ้าม้าหลุดออกไปจากคลองนี้ก็มีโอกาสนะครับนะ ม้าของเขา ต้องเอาเรือมาผูกอ้าวเขามาจับกินเรือแต้มนี้ก็เอาเรือ ลำนี้ที่ลำซ้ายมือสุดนะ รุกเข้าไป รุกเข้าไป จนสวยงาม แต้มนี้เขาเรียกว่าอุ๊ยลืมกินม้าจนเลย ก็มาต่อกันอีกนะครับนะวันนี้มีเวลาก็จัดไป หลายๆเกมหน่อยนะครับนะจับคู่มาเจอกับ น้องรักนะคะโอ้โหมีผู้หญิงเก่งเข้ามาเล่นหมากรุกอีกแล้วนะครับนะโอ้แต้มนี้โดนฝังสูงแก้เบียร์สูงกันอีกแล้วนะช่างยันนะครับ บางวันก็แก้ดีบางวันก็แก้ไม่ดีแก้ไม่ออกบอกไม่ถูกแต้มนี้เขาเล่นหมาเทียมก็กินตัดเข้าไปเอาหมาไปจับกินสอง โอ้ม้ามังกรสลับมาด้วยโอ้โห กินไม่ได้นะจังหวะนี้โดดไปเสียที่เดินนะครับนะ แล้วเราก็ขึ้นไปก่อนนะขึ้นไปดันโคนเข้าไปดันโคนขึ้นไปเขาดันมาบ้างเราก็ดันเบี้ยอีกตัวหนึ่งดันโคนมาอีกแล้วเขาจะดันเบี้ยอีกไหมไม่ดันแต้มนี้เรากินตัดเข้าไปก่อนนะฮะ เป็นแท่นม้ายืนม้ายืนแท่นยืนแท่นสวยงาม เมื่อม้ายืนแท่นสวยงามก็ขึ้นขุนเอาเรือออกเราก็ออกด้วยนะฮะเอาเรือมาต่อไว้ก่อนอย่าเพิ่งมาเขากินกินก็กินกวกกันเข้าไป ขุนเดินขึ้นมา แบบนี้ก็สลับเอาม้าไปจับ ผ่องตีผ่องโอ้โหไม่ได้ผ่องมาหลายเพลาแล้วเอาใช้เม็ดขึ้นมาแต้มนี้เหรอก็ไม่มีอะไรนะครับนะ จังหวะนี้เราก็มีไอเดียมีความคิดจะเอา โคนขึ้นไปแล้วนะครับนะสลับฟันปลาเอาโคนขึ้นไปเอาม้าโยกกลับมาเอาเบี้ยดันขึ้นไป เอาขุนเข้ามาแต้มนี้ไอ้โคนเข้ามาแต้มนี้ก็เอาเรือไปกดนะกดโคนไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปไหนนะจ๊ะนะ บอกว่าโคนตัวนี้กับเม็ดตัวตรงกลางห้ามไปไหน แต้มนี้เขาใช้เรือมาอ้าวโอ้โหจังหวะได้ผ่องพอดีนะครับโอ้คู่ต่อสู้พลาดนะครับบอกไม่ได้ผ่องผ่องมาเลยนะครับโอ้โห สวยงามอีกแล้วนะครับนะคู่ต่อสู้เดิน ผิดพลาดนะครับนะเดินไปให้เข้าแต้มผ่องซะแล้ว จังหวะนี้เราก็จะใช้ ใช้เบี้ยขึ้นไปนะครับนะจะใช้เบี้ยขึ้นไป ปูเบี้ยขึ้นไปนะครับเอาโคนขึ้นไปมันก็จะเหลืองๆยังไงก็ไม่แน่ใจแต่นี้ก็ถอยโคนกลับเอ้าเสียอีกแล้วเอามากินเม็ดกวบเข้าไป โอ้โหน้องน้องน่ารักนะคะนะครับนะก็ยอมแพ้ไป วันนี้ก็มาต่อกันอีกหนึ่งเกมนะครับเป็นเกมสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับก็ จับคู่มาเจอกับคุณรัตติการมาแล้วนะครับช่างยันก็นะ ขอกลับมาเล่นม้าโยงขวานะครับม้าโยงขวาอ้าวม้าโยงขวาเจอม้าเทียม FC ขอไว้ด้วยนะครับนะบอกว่าตีม้าเทียมให้ดูหน่อยเอาจัดไปนะครับจะตีดีได้ไหมนะแต้มนี้เรากินตัดไปแต้มนี้เลยนะครับนะเพราะว่าเบี้ยตรงด้านข้างๆโคนเขาไม่ค่อยสวยนะ เขาใช้เบี้ยตรงกลางมากินนะเมื่อมากินก็เสริมโคนเข้าไป ขุนมาอยู่วังในซะแล้วนะขุนไม่อยู่วังนอกซะด้วยนะครับแต้มนี้ก็ปูเป็น เขาเรียกอะไรสามเบี้ยตรงกลางเข้าไปเลยแล้วก็เอามากินตัดเข้าไป โอ้ โขนเขาขึ้นมาแรงก็ขยับมานะครับขยับสลับเป็นม้า เขาเรียกอะไรนะ ม้ามังกร ม้ามังกรนะครับนะ แล้วเราก็โดนกดไว้ด้วยเมื่อโดนกดแต้มนี้ก็ต้องมาผูกไว้ก่อนนะครับเม็ดจะคือปัญหานะครับเม็ดคือปัญหาอีกแล้วนะครับ ขยับไว้ โอ้โห ต้องเอาเรือมาผูก โคนไว้นะครับ เอาเขาใช้ เรือโจมตีเม็ดเรานะแล้วนะครับนะแล้วเขาจับซองแล้วด้วยแต้มนี้ก็ปูเบี้ยครับขึ้นไป เป็นเบี้ย3ตัวเข้าไปเลยนะครับ เขาก็ใช้เรือมากดอีกแล้วโอ้โห โอ้วันนี้สงสัยจะแปรขบวน จะลำบากนิดนึงนะครับนะเพื่อนๆครับ เอาเรือมาผูกเม็ดเขาไว้ก่อน เดี๋ยวจะเสียหายหลายแสนนะครับขุนเขา ดิบหนีเราก็ เปิดเม็ดขึ้นไปแล้วครับนะเปิดเม็ดขึ้นไปคู่ต่อสู้จะกินไหม กินเราคงไม่ใช้เรือกินนะฮะโคนขาดนะครับนะอ้าวเขาไม่กิน ก็ใส่โคนขึ้นไปเลยเสริมโคนเข้าไปเลยนะโคนเป็นภาระอยู่แล้วนะครับเสริมโคนดันโคนเข้าไปหมากรุกก็พยายามนะฮะหาตำแหน่งจังหวะทีเดินนี่พวกนี้สำคัญนะครับแท่นๆทางอะไรแบบนี้นะครับหลุมทั้งหลุมทั้งบ่อ <laughs> นะว่ากันไปนะครับเพื่อนๆนะแต่นี้ก็ปูเป็น4เบี้ยขึ้นไปเลยนะครับนะคู่ต่อสู้ก็เดินอยู่ เขาเรียกโซนของเขานะครับยังไม่ออกอาวุธมาจังหวะนี้เขาใช้ม้า ขยับเข้ามาเราก็เอาโคนขึ้นไปต่อเข้าไป ต่อเลยนะครับนะ ไม่งั้นไม่ได้เล่นกันนะครับวันนี้นะ โคนกินไหม โคนกินเราก็มีทั้งโคนทั้งม้าทั้งเรือนะครับนะเลือกเอานะ จังหวะนี้เราต่อแล้วขุนเขาขยับอีกแล้วนะครับโอ้โห ขุนขยับไปแต้มนั้น เราก็มีวิธีโจมตีอย่างอื่นไหมถ้าเราไม่กินโคน เราไม่กินโคนเราเอาเบี้ยแทงได้ไหม เอาเบี้ยแทงตัวริมไปก่อนนะครับนะละลายเชงละลายเชงเอาเข้ากินเอากินเราก็กินกวบเข้าไปด้วยนะฮะ จังหวะนี้มีของเรือนะครับนะของเรือออกได้แล้วนะครับนะเอาเรือออกมาแล้วอ้าวต่อเรือเราอีก เขา ต่อเรือเราแต้มนี้อีกแล้วนะฮะเรือเราไม่ขาดแต้มนี้เราไม่ขาด เมื่อไม่ขาดเรากินดีไหม จังหวะนี้ดูนะครับดูหาแต้มอย่างอื่นต่อดีกว่านะครับนะเอาม้าไปนะฮะเอาม้าไปริมกระดานนะครับจะไปตีผ่องเพื่อต้องการหงาย เขาเอาเรือกินกวบเข้ามาเราก็เอาเรือกินโต้ตอบกันเข้าไป แบบนี้ก็ต้องเรือกินเข้าไปด้วยนะกวบเข้าไป ต่อเรืออีกเอาโหพูดยังไม่ทันขาดคำต่อเรืออีกแล้วนะครับนะ ต่อเรือแต้มนี้เราก็กินกวบเข้าไปแล้วครับนะ โอ้เสียจังหวะไปเมื่อเสียจังหวะไปหมากบุกนี่ สงสัยนะฮะจะเสมอกันไหมครับแต้มนี้นะฮะเพื่อนๆครับ จะเสมอไหมนะเสมอไม่เสมอไม่รู้นะครับ ตีผ่องเข้าไปทีนึงก่อนอ้าวเสียจังหวะไปทีนึงก่อน อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งเข้ามา อ้าวเขาลงไป แต้มนี้ก็เอา โคนกินโคนกวบเข้าไปเลย ตำแหน่งเขาซ้อนอยู่ เมื่อเขาก็ เอาม้ากินเข้ามานะม้ากินเข้ามานะเอาม้าเรามีแต้มนี้มีผูกเอาโคนยัดเข้าไปได้ไหม โคนยัดเข้าไปม้ากลับไปม้ากลับไปม้ากลับไปแต้มไหน เอาโคนยัดเข้าไปยัดม้าเข้าไปแต้มนี้ ม้ากลับไปไหม เอาม้าเขากลับไปม้ากลับไป โอ้โหหมากไม่มีเรือนี่ก็เล่นลำบากนิดนึงนะครับเพื่อนๆนะ แต่นี้ดูแล้วก็นะ เราพื้นที่เราได้ขยับขยายเยอะนะครับแล้วก็ได้เล่นเยอะนะครับก็ หาตำแหน่งดีกว่านะครับเอาม้าหมุนกลับมาก่อนนะครับ นะม้าหมุนกลับมาก่อนเดี๋ยวเราจะเอาเบี้ยแทงเม็ดก็ได้นะครับนะ ตอนนี้ก็ดูแล้วก็ หมากจะออกเสมอกันนะครับดูแล้วก็จะ ทำอะไรกันไม่ได้ เกมนี้ก็เสมอกันไป ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับนะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันเยอะๆนะครับวันนี้ช่างยันก็ ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย